สาวก Disney ห้ามพลาดกับงานนิทรรศการระดับโลกของดิสนีย์ครั้งแรกในประเทศไทย กับ Immersive Disney Animation ที่จะให้คุณได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของดิสนีย์ในรูปแบบใหม่อย่างกับหลุดเข้าไปในโลกของดิสนีย์เลยค่ะ หลักๆในงานก็จะแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันนะคะ โซนแรกก็จะมีbackdrop ถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์หนังแอนิเมชันกว่าร้อยเรื่องนะคะ อยู่ด้านหน้า แถมมีพี่มิกกี้ตัวโตมากนะคะ รอถ่ายรูปกับทุกคนอยู่จ้ะพอเข้าไปในส่วนที่สองนะคะ เป็นโซนนิทรรศการนะคะ โซนนี้ก็คือจะแบบว่าเป็นที่เรียนรู้ประวัติความเป็นมาเบื้องหลังในการสร้างแบบของ Walt Disney Animation Studio นะจ๊ะ แล้วนู่นนี่นั่นก็มีกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ สามารถไป paint ไประบายสีวาดรูปพี่มิกกี้มินนี่กูฟี่ได้ด้วย และแล้วก็มาถึงโซนไฮไลท์นะคะ โซนที่ สาม นะคะ จะแบบโอ้โหตระการตากับการฉายภาพยนตร์แอนิเมชันประกอบแสงสีเสียงบนพื้นที่ดิจิทัลแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยจ้ะแม่ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะนั่งมุมไหนของห้องนะคะ ก็จะได้feeling เดียวกันเลยแม่คือมันบรรยากาศฟินมาก แถมตัวพื้นนะเรายังมีinteract กับพื้นได้ด้วยนะ แบบว่าไปเหยียบดอกไม้ไปแบบอะไรที่ดาวกระจายนู่นนี่นั่นคือเด็กๆฟินมาก แถมยังมีฟอง bubble ให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ คือแบบว่าเป็น interact ที่แบบมันได้feeling สุดๆ กิมมิกอีกอย่างที่น่ารักมากๆนะคะ คือเขาจะมีสายรัดข้อมือให้นะคะ แล้วเขาจะมีแสงสีนะคะ ออกมาตามการแสดงเลยจ้ะเฮ้ยเรียกได้ว่าฟินมากจริงๆ เป็น เก้าสิบ นาทีที่แบบรู้สึกว่าแบบตกหลุมรักดิสนีย์มากขึ้นยังไงไม่รู้ ห้ามพลาดเลยจ้า พาลูกๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับ Immersive Disney Animation ที่ตึก M Tower ชั้น หนึ่ง emsphere งานจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะจ๊ะ สามารถจองตั๋วผ่าน Thai Ticket Major หรือ trip dot com ได้เลยจ้า